คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้มินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกแล้ว สูตรที่จะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้ จะเป็นสูตรของ เลขเด่น3เลขนะคะ อาจมาได้ทั้งบนและล่าง สูตร3เลขเด่นนี้ อาจมาได้ทั้งบนและล่างนะจ๊ะ นี่ อันนี้ไม่ได้แยกเลย ไม่ได้แยกให้นะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้ เข้ายาวๆประมาณ45งวดเต็มๆแล้วก็เป็น งวดนี้ด้วยนะสำหรับ16กันยายนนะ2568นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมกันนะท่านผู้ชม ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้นะคะถ้าท่านชอบการคำนวณของเรา ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นก็สามารถ กดติดตามได้นะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน สำหรับสูตรนี้เราจะไปทำในงวดที่เป็นตัวอย่างก่อนนะท่านผู้ชม งวดที่เป็นตัวอย่าง เริ่มตั้งแต่1กรกฎาคม68เป็นต้นไป แล้วเราก็จะไล่ไปทีละงวดจนถึงงวดปัจจุบันนะ สูตร3เลขนะ3เลข เด่น สูตร3เลขเด่นในสูตรนี้จะมีเลขคงที่อยู่3เลขด้วยกัน เลขคงที่ของเรานะคะจะมีบวก1ตัวแรก ต่อไปคือบวก1และบวก6บวก1บวก1และบวก6เขียน ให้เหมือนกัน ทุกงวดเลย สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้สูตรอะไร ชอบสูตรอะไร บอกแอดมินได้นะจ๊ะ เผื่อว่าแอดมินทำได้แอดมินก็จะนำมาลงให้เรื่อยๆ ช่องของเราเป็นช่องของการแบ่งปันสูตร สำหรับสูตรนี้ไม่ได้แยก แต่ถ้าอยากได้แบบ แยกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ แอดมินก็จะมีแบบแยกให้นะ เราจะมาคำนวณในสูตรที่เป็นตัวอย่างก่อน 1 กรกฎาคม 68 บนออก 246 ล่าง 91 ตามสูตรให้นำ10 บนก็คือเลข 4 นี้มาตั้งเลย บวก 4 บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกเลขคงที่ นำ10 บนบวก10 บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกเลขคงที่ 10 บนคือ 4 บวกกับ 4 บวกกับหน่วยบนคือ 6 หน่วยล่างคือ 1 และบวกกับหน่วยล่างคือ 1 ทบทวนสูตรให้อีกรอบหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่จดไม่ทัน ให้นำ10 บนบวก10 บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง 10 บนบวก10 บนบวก หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง ได้4บวก4บวก6บวก1บวก1 4บวก4เป็น8 6บวก1บวก1เป็น8 8บวก8 16เอาเฉพาะเลข6มาบวก1เป็น7เลข7ตัวนี้จะเป็นตัวแรก ต่อไปนำ7บวกกับ1เป็นเลข8เลข8ตัวนี้จะเป็นตัวที่2ต่อไปให้นำเลข8มาบวกกับเลข6 8กับ6เป็น14ตัวนี้คือตัวที่3จะเห็นได้ว่าเราจะได้เลข3เลขนี้ออกมานะจ๊ะ สำหรับเลข1ตัวนี้เราตัดไปเลย ได้เฉพาะ7 8และเลข4นะสำหรับ3เลข เด่น อาจมาได้ทั้งบนและล่างไม่ได้แยกให้ ต่อไปเราไปดูผลกันว่า 784 มาหรือเปล่า ผลของงวดประจำที่ 16 กรกฎาคม 2568 บนออก 324 ล่าง 26 ตามสูตรของเรามี 7 ตัวหนึ่ง มี 8 ตัวหนึ่ง มี 4 ตัวหนึ่งนะคะ มาไหมเอ่ย มาเลข 4 หลักหน่วยบนนั่นเอง ก็อาจจะมาหลักไหนได้บนเลยประมาณนี้นะ เลขเด่นใจความสำคัญก็คือให้นำไปเป็นตัวเลือกนะ ไปเป็นตัวเลือก ก็คืออาจจะเป็น 7 เป็น 8 เป็น 4 ประมาณนี้นะคะ เน้น 7 เน้น 8 เน้น 4 ออก 4 ต่อไป เราก็จะมาทำในงวดถัดไปกันเป็นสูตร 3 เลขเด่น ทำตามสูตรเลยเอา 16 กรกฎาคม 2568 เป็นตัวตั้งบนออก 3 2 4 เลขล่างออก 2 6 ตามสูตรก็ให้นำเลข 2 มาตั้ง บวกกับเลข 4 และเลข 6 อีก 2 เลข 2บวก2บวก4บวก6บวก6ตามสูตร 2 กับ 2 ก่อนเท่ากับ 4 4 4 เป็น 8 6 6 12 12 8 20 ได้ 2 และเลข 0 เอาเฉพาะเลข 0 ก็พอบวกกับ 1 ก็จะเห็นได้ว่าตัวแรกของเราได้ออกมาแล้ว ก็คือเลข 1 นั่นเอง ต่อไปนำ 1 มาบวกกับเลข 1 นะคะ 1 บวก 1 คงที่เป็น 2 ตัวที่ 2 ก็คือเลข 2 นั่นเอง ต่อไป 2 กับ 6 เป็น 8 เราจะได้เลขออกมาก็คือเลข 8 นะอีกตัวหนึ่ง สูตร 3 เลขเด่นนะฮะของเราก็คือเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 8 ต่อไปเราก็ไปดูผลกันว่าเลขของเรานั้นมาหรือเปล่า ผลของงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568 บนออก 8 5 2 เลขล่างออก 5 0 ตามสูตร มีเด่น1เด่น2เด่น8สรุปแล้วมาเด่น8 8มาหลักร้อยนะคะ เลขเด่น2ก็มาหลัก หน่วยบนนะคะ มาเลข2แล้วก็มาเลข8ด้วย มาอยู่2เลขและมาอยู่2หลักด้วยกัน มาทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยเลย นะจ๊ะ ต่อไป เราก็จะมาทำของงวดถัดไปกัน สูตร3เลขเด่น ทีนี้ เป็นงวดของประจำวันที่1สิงหาคม68บน852ล่าง50ตามสูตร ให้นำ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกกับเลขคงที่นะจ๊ะ10บนคือ5ดึง5มาก่อน บวกกัน2รอบนะคะ บวกกับหน่วยบนคือ2หน่วยล่าง คือ0และ0 5บวก5บวก2 0ไม่ต้องเอานะคะ5 5เป็น10บวก2 12 1และ2เอาเฉพาะเลข2ก็พอสำหรับเลข1ไม่เอา เอาเลข2มาบวก1เท่ากับ3ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้ คือตัวแรก ต่อไปก็ให้นำ3ที่ได้บวกกับ1ต่อ3กับ1เป็นเลข4ตัวที่2ของเราก็คือเลข4นั่นเอง ต่อด้วยนำ4มาบวก6นะคะเท่ากับเลข1และ0ติดกรอบ0เอาไว้ นะคะ สูตร3เลขเด่นของเราได้ออกมาแล้ว ก็จะมี เลข3เลข4แล้วก็ต่อด้วยเลข0นั่นเอง อาจมาได้ทั้งบนและล่าง ต่อไป เราก็จะไปดูผลกันว่าเลขของเรามาบนหรือว่า มาล่างนะ ขยับนิดนึง ผลของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 บนออก 865 ล่าง 63 ก็มี เด่น 3 เด่นเลข 4 เด่นเลข 0 สรุปแล้ว เด่นเลข 3 มานะคะ มาเลขของหลักหน่วยล่างนั่นเอง สำหรับสูตรนี้ไม่ได้แยกนะใครชอบแบบแยกบอกได้นะคะ แอดมินก็สามารถนำสูตรแยกมาแบ่งปันให้ได้แอดมินก็จะแยกให้แต่ถ้าเกิดไม่มีใครชอบเลขแบบแยกก็ ไม่เป็นไรนะคะเราก็มาดูในสูตรนี้ได้ เอาแบบไม่แยกไปนะจ๊ะ เราก็สามารถตัดเลขได้เช่นกันเนาะ สูตร 3 เลขนะ เด่น 16 สิงหาคม 2568 บนออก 865 ล่าง 63 เดี๋ยวเรามาทำตามสูตรเลยให้นำเลข 6 มาตั้งตามสูตรนะคะคือหลัก 10 บนบวกกัน 2 ครั้งและ บวกกับหลัก หน่วยบน และบวกกับหลัก หน่วยล่าง และบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ6บวก6บวก5บวก3บวก3ตามสูตร6 6ก่อน เป็น12นำ3บวก3เป็น6 6กับ5เป็น11บวก12เป็น23เอาเฉพาะเลข3มาบวกกับเลข1นะจ๊ะ3กับ1เท่ากับ4แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของเรา ก็คือเลข4นั่นเอง ต่อไปให้นำ4บวก1เท่ากับเลข5ตีกรอบเลข5ไว้ก่อน ต่อไปนำ5บวกกับเลข6นะจ๊ะ5กับ6รวมกันเป็น11แต่เลข1ที่เป็นหลักหน่วย1ด้านหน้าเราก็ตัดทิ้งไป อันนี้ได้ออกมาแล้วสำหรับเลขสูตร3เลขเด่น บนและล่างของเรานะคะก็ได้ออกมาประมาณนี้ มี4มี5และมีเลข1ต่อไปเราก็จะไปดูผลกัน ว่าเลขของเรามาหรือเปล่า ผลของงวดประจำวันที่1กันยายน2568บนออก356ล่างออก31ตามสูตรของเรามีเด่น4เด่น5เด่น1สรุปตัวไหนมาบ้างเอ่ย ตัวที่มาก็จะมี เด่น5 1ตัว เด่น3อีก1ตัว และเด่น3ของเรา เด่น3มาเด่น1นะคะขออภัยเด่น1 1ตัวนะจ๊ะ มี3มี1กับมี5งง มี1กับมี5นะ1ออก หน่วย ล่าง5มาหลัก10บน ประมาณนี้นะคะก็อาจจะมา ทั้งบนแล้วก็ล่างแบบนี้ได้ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่งวดที่จะถึงนี้เลย งวดนี้เป็นงวดของประจำวันที่16กันยายน2568สูตรเลขเด่น3เลข บนและล่างอันนี้ไม่ได้แยก ถ้าชอบแบบแยกบอกกันได้เลยนะจ๊ะแอดมินก็จะนำสูตร ไปแยกให้นะท่านผู้ชม แยกบนอย่างเดียวให้ แยกล่างอย่างเดียวให้ แต่ถ้าไม่มีใครชอบเลขแยก อยากได้แบบบนล่างแบบนี้แหละ ก็ได้เช่นกันนำไปตัดได้นะท่านผู้ชมนะก็คือตัวไหนที่เป็นเลขเด่นแล้วก็เก็บไว้เลย นะคะเอาเป็นตัวเน้นประมาณนี้นะคะเอาไว้พิจารณา16 กันยายน 2568ถ้าพร้อมมาแล้วไปเริ่มกันเลย ขยับขึ้นมาก่อนนะจ๊ะ1 กันยายน 2568 บน หรือ3ตัวท้ายรางวัลที่1ออก3 5 6 ล่าง 3 1เดี๋ยวเราทำตามสูตร ให้นำ10บนก็คือเลข5ตัวนี้ มาตั้งก่อน บวกกับ10บนคือ5 บวกกับหลักหน่วยบนคือ6ตัวนี้ บวกกับหลักหน่วยล่างคือ1และ1 5บวก5บวก6บวก1บวก1 5 5เป็น10 6บวก1บวก1 8 10บวก8เป็น18 1และ8เอาเฉพาะเลข8ก็พอนะเลข1ไม่เอา ต่อไปนำ8บวก1เป็น9จ้ะ สรุปตัวนี้จะเป็นตัวแรกของเราก็คือเลข9ต่อด้วยนำ9บวก1 9บวก1เป็น10เฉพาะเลข0ก็พอเลข1ไม่เอาตัด ต่อไปนำ0บวกกับเลข6 0กับ6รวมกันเป็น6วง6เอาไว้ สรุปแล้ว3เลขเด่นของเราที่ได้ ก็คือเลข9เลข0แล้วก็ต่อด้วยเลข6นั่นเองอ่ะทีนี้ ก็มาแบ่งปันกันตรงนี้สรุป สูตรเลขเด่นของเราจำนวน3เลข ได้แก่9 0และ6 3เลขนี้ แยกกัน อาจมาได้ทั้งบนและล่าง นำไปพิจารณากันก่อนเผื่อชอบ นะคะ เผื่อว่าอาจจะชอบของ 16 กันยายน 2568 ก่อนจากการที่มีขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันใครชอบสูตรไหนสูตรอะไรบอกแอดมินได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ